สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Aroi by Aoi ค่ะ นิกกี้นะคะ อ่า วันนี้ก็จะมาโชว์นี่ค่ะ มาทำอาหารให้ทานอีกแล้วนะคะ มาทำ ใบกุยช่ายผัดเครื่องในไก่กันค่ะ วิธีทำแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ อ่า หลังจากที่นิกไม่ได้อัพวิดีโอมานานมากเลยนะคะ ไม่ได้อัพวิดีโอลง อ่า คลิปเลย วันนี้นิกก็เลยจะมาทำกับข้าวค่ะ ด้วยความที่ว่านิกได้อ่าใบกุ้ยช่ายมานะคะ ช่วงนี้เป็น summer นะคะ กุ้ยช่ายก็กำลังสวยค่ะ แล้วเพื่อนให้มานะคะ นิกก็เลยจะมาผัดกุ้ยช่ายผัด เครื่องในไก่ค่ะ หรือเพื่อนๆชอบแต่ตับก็ผัดตับได้นะคะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้ค่ะ นิกเตรียมมาแล้วนะคะ ก็จะมีแค่เครื่องในไก่ ใบกุ้ยช่าย แล้วก็กระเทียมสับนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ กระเทียมค่ะ ลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมไม่ต้องให้เหลืองมากนะคะ เริ่มเหลืองเริ่มได้กลิ่นแบบนี้ก็ใส่ตับค่ะลงไปเลย เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ ประมาณ ช้อนสองช้อนนะคะ พริกไทยค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พริกไทย แต่ส่วนตัวนิกนะคะ นิกเป็นคนชอบทานพริกไทยมากค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เกือบเกือบช้อนชาค่ะ อันนี้แล้วแต่ความเข้มข้นแล้วแต่ชอบนะคะ คือจะเอาเป๊ะๆตามกันหมดมันไม่ได้นะคะ การปรุงอาหารค่ะ เพราะว่าแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อ่า ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะนิดนึงค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหวานจากใบกุ้ยช่ายอยู่แล้วนะคะ แต่นี่จะใส่น้ำตาลแทนที่จะใส่ชูรสนะคะเพื่อนๆ คือนี้คิดว่าในผงปรุงรสนะคะ มันจะมีชูรสอยู่แล้วค่ะ นี่ก็เลยจะไม่ใส่ชูรสเติมไปอีกนะคะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรารอให้อ่าเครื่องในนะคะ สุกประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่อ่าต้น กุยช่ายนะคะ ลงไปนะคะ เพราะว่ากุยช่ายเขา เป็นผักนะคะ กินสดก็ได้อยู่แล้ว แล้วก็เอาลงไปผัดเหมือนกับแบบว่า อ่า ลวกๆนิดนึงพอนะคะ คือไม่ต้องให้เขายุบมากค่ะ ระหว่างนี้ก็ชิมดูหน่อยค่ะ ว่าต้องเติมอะไรเพิ่มไหมนะคะ อืม สำหรับนิกพอดีแล้วนะคะ เป็นอาหารที่ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ง่ายมากนะคะ จริงๆอาหารไทยเราทำง่ายนะคะ เรา เราดัดแปลงได้ค่ะ ใช้ผัก อ่า สมมุติไม่มีผักอันนี้เราอาจจะใช้ ใช้ผักอย่างอื่นที่เราชอบมา มา มาทำในสิ่งเดียวกันได้นะคะ ค่ะ ใส่ใบกุยช่ายเลยค่ะ คือผัดแบบนี้ถ้าเกิดอ่ะเพื่อนๆอยากกินนะคะ แล้วไม่มีใบกุยช่ายก็อาจจะใช้เป็นต้นหอมก็ได้ค่ะ หรือถ้าอยากจะได้สีสันสวยงามนะคะ อาจจะหั่น พริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ ฉลับฉลับค่ะ หั่นใส่หน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ แต่นี้ก็จะผัดแบบโดดๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ คือให้ให้เขาสะดุ้งไฟ อ่า นิดหน่อยพอนะคะ คือนิกไม่เอาให้เขาแบบว่ายุบมากนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือทานกับข้าวต้มก็ได้นะคะ เพื่อนๆเมนูนี้อร่อยค่ะ ทำง่ายนะคะ ยิ่งถ้าอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะ ใบกุยช่ายหาง่ายมากค่ะ คลิปนี้นี่ก็จะฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามให้กำลังใจหรือเข้ามาดูในการทำอาหารของนิกนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ